โอ้โห What? โอ้โห อะไรวะ โทรศัพท์เครื่องเต็มอีกแล้ว โอ้โห ขยะ กูก็ลบตั้งเยอะ ชิบหาย โหลดอะไรไม่ได้เลย ซื้อเครื่องใหม่ดีไหมเนี่ย โอ้โห โทรศัพท์แม่งกากวะเนี่ย เออ
เฮ้ย เฮ้ย แชมป์ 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 ไม่ต้องซื้อใหม่ ไม่ต้องซื้อใหม่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ลองโหลดแอปนี้ดู
ท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องเข้าที่ Play Store ก่อนครับ และพิมพ์ในค้นหาว่า iClean มีตัว ICLEAN พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่ติดตั้งครับผม แอบแป๊บเดียวครับ รอสักพักครับ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว เสร็จแล้ว ฟังก์ชันแรกของโปรแกรม iClean นะครับ คือทำความสะอาดโทรศัพท์นะครับ คือมันจะล้างสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ หรือว่าขยะในเครื่องของท่านผู้ชม คลิกตามผมเลยครับผม เปิดสิทธิ์ในการเข้าถึงของโปรแกรม iClean นะครับ แอบเรียบร้อยครับผม มันก็ทำการล้างนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้โห ขยะเยอะมาก นี่ไงสาเหตุที่ทำให้เครื่องเราช้านะครับ แอบรอไปครับผม แอบเรียบร้อย เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ easy easy ฟังก์ชันต่อมานะครับ นั่นก็คือเพิ่มความเร็วหน่วยความจำ โดยฟังก์ชันนี้นะครับ จะทำให้ memory ของท่านผู้ชมนะครับ มีพื้นที่เก็บมากยิ่งขึ้น แล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผม และฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือลดอุณหภูมิของ CPU นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับ จะทำให้CPU ของท่านผู้ชมนะครับ เย็นลงนะครับ คือแบบว่า โอ้โห ไม่ร้อนนะครับ เล่นเกมแบบลื่นสบายนะครับ โอ้โห เครื่องเย็นไง เย็นเจี๊ยบเลย ดีๆ
เฮ้ย
เป็นไง สุดยอดไหม
สุดยอด